การเดินทางเที่ยวรอบอำเภอของผมได้เริ่มขึ้นแล้วครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ผมเริ่มต้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยใช้เส้นทางทางหลวง หมายเลข สองศูนย์สี่ห้า โดยระยะทางประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรด้วยกันครับ อำเภอวาปีปทุมนั้น เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของจังหวัดมหาสารคาม รองจากอำเภอโกสุมพิสัย และอำเภอบรบือ มีประชากรมากเป็นอันดับที่สามของจังหวัด รองจากอำเภอเมืองมหาสารคาม และอำเภอโกสุมพิสัย
บุรีรัมย์หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วาปี วาปีปทุมสี่สิบเอ็ด ศรีสมเด็จยี่สิบ ตอนนี้เรามาแวะตรงปั๊มพีทีครับผม ก่อนที่ จะไปอำเภอวาปีปทุมนะครับผม จอด เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อครับผม ถนนเส้นนี้แอดมินก็บ่เคยมาครับผม มีการเฮ็ดถนนใหม่ ขยาย
ต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า อีก สิบเอ็ด กิโลเมตร
ทรสองศูนย์สี่ห้า ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงอำเภอวาปีปทุมแล้วนะครับผม เราไปชมบรรยากาศอำเภอวาปีปทุมนำกัน แอดมินก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก <laughs> ได้ยินชื่อมานานนะครับ
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวา
นั่นธกส รถจอ เต็ม
หลาย
นะ <laughs>
เรามีเงินอยู่หรอกมันเราบ่มีเงินเราบ่
ตรงนี้เป็นสามแยกที่ว่าการ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายที่ทางหลวงชนบทมหาสารคาม สี่พันสิบเจ็ด
ชนเต็มนั่งจอกันเต็มเลย ที่ว่า ที่ว่าปี เทศบาลตำบลวาปีปทุม ว่าปีเพิ่นก็ เมืองเมืองเหลืองเหลืองแต่เจ้าอุไร
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า
โรงเรียนเขาเจ้าไง
มุมนี่งาม
มันหับหับกันพอดีเลย ผมหับกันทั้งนี้
แต่ก่อนผมบ่เอากล้องนี่มาถ่ายไง
มันส้มได้ยัง
มันมีมิติกว่ากันไง มันกล้องไง
คิดว่าท่าน
มันได้อารมณ์เว้ย เวลาเอาไปเฮ็ด
สถานีตำรวจวาปี
เดี๋ยวสิเดินทางไปเบิง ตัวอำเภอครับผม เนี่ยกับสถานีตำรวจนะครับ ขวามือ ก่อนหน้านั้นกับที่ว่าการเขาผ่านมาแล้วตรงสามแยก ห้องสมุด อำเภอ โอ้ธนาคารออมสิน
ไง
ธนาคาร
ไง
สำนักงานไงเลยครับ เซเว่นอีเลฟเว่นซ้ายมือ อันนี้สามแยก
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า
สองศูนย์สี่ห้า เอานี่มันออกมานี่วะ
อ้อมร้อยเอ็ด ตรงไปก็คือร้อยเอ็ดเออ
มันเป็นหมู่บ้าน
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ทางด้านซ้ายไปยังถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า แล้วเลี้ยวหักศอกไปทางซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า
หมู่บ้าน
ไม่
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เบายาวเลย
เขาซื้อของเขาก็ใช้บ่จับกันให้เอา
เลี้ยวกลับ เทล่าพอไปไทยบอกกันเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างนี้
มันออกมาทางนอกสิ
กลมกลมมา
ดูดังไฟต้มหยังน่ะแม่ใหญ่นั่นหอมๆ
แล้วดอกอันนี้เป็นมัดปี
อีกสองร้อย เมตร ขับต่อไปยังถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า
ดอกเหลืองนี่
เรือนโบราณก็หลายล่ะ ที่อยู่เลาะนี่หมอนจังเป็นอยู่ในอำเภอเขา ออกไปมันจัง ออกไปมันเป็นเป็นอำเภอ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองศูนย์สี่ห้า
เป็นเมืองเก่าแต่
อีก แปดร้อย เมตร
เป็นบ้านๆตึกเก่าๆ แถวๆนี่นะจะเป็นย่านเมืองเก่านะครับผม มีทั้งบ้านไม้บ้านปูน
นั่นไม่สลับกัน
เนี่ยเป็นเมือง
อืม
เป็นเมืองร้าง
ปิดหลาย
เป็นอำเภอเก่าแก่เหรอเนี่ยวาปีปทุมนี่
แล้วก็ตะกี้เพิ่นก็ว่าว่าปีว่าปี สงสัยอำเภอเก่าแก่เขาเจ้า
เนี่ยร้อยสาม
สามสิบหกปี
สามสิบหก
พยัคฆภูมิตรงไป
มันคือกันกับอยู่ในเมืองเอิ้นเครื่องบ้านเฮาเข้าไปทางใน บ้านละบ้านล่างก็หลาย
อันนั้นมันเส้น
มันสิพ่วงว่าพี่บ่เดียวก่อน
นั่นแหละมันถือว่า เขาเข่าว่าเราเส้นด้วย
เออมันเขาเปิดเขาสินใต้มั้ง ข้างอำเภอเข้าพี่อยู่พี่อยู่พี่
น่ะมันเป็นถนนไง
เส้นนั้นมันต้องตรงมาเราไปเลี้ยวนั่น เราเลี้ยวขึ้นไปสถานีตำรวจ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สี่ศูนย์
เนี่ยมันเมืองเมืองใหม่เลย
เมืองใหม่อยู่ทั้งพี่ เออว่าทั้งพี่มันจังกว้าง
เป็นโล่งๆ
มันจังมี
เทสโก้โลตัส
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สี่ศูนย์
ไงอยู่ตอนนี้
ที่ทั้งพี่ใหญ่มันทั้งพี่ โอ้พี่ถนนนั่นเข้า
เมื่อกี้เขาเขาเส้นพิษนะครับผม
เขา เขาแอบ พี่เต็มกลางพี่
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ไงไหมนี่ ทางหลวงสองศูนย์สี่ห้า ตรงไป
เลี้ยวซ้าย
พี ที ที Station
โรงแรมจัง โรงแรมว่าปีคือ ขึ้นมาเส้นกับพี่เดี๋ยวเส้นกลางเส้นใหญ่
เขายูเทิร์นกลับมา พวกมีปิ่งไก่ คือหมดไว้เลย เมืองขยายมาตรงเส้นหลักนะครับ ง่ายมาจากเมืองเก่าที่เขาขับผ่านมาเมื่อกี้
แต่เขาบอกไปจอด
ปุ่นไก่ย่างทั้งหมด
เอามาเอาหันเขาก็ว่า
ตรงนี้โรงพยาบาลวาปีปทุม ด้านซ้าย เฮามากไหนเฮามากคนละยังนี่ฮ้อนที่
อืมคนมาฉีดยามันหายกัน
เส้นนี้สิไปอำเภอใดวะนี่
มันก็สิออกจากอำเภอวาปีหันตัว
ออกบอระบือนี่ว่ะ
รถ
เขาต้องไปเส้นนี้
อีก สี่ร้อย เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่หนึ่ง
บ่บอกว่านี่เขาก็จะออกไป
ไปยังถนนหมายเลข
อำเภอวาปีก็สิไปบรบือที่แบบเป็นตก
สองศูนย์สี่ศูนย์ถนนหมายเลขสองศูนย์หกสาม
เป็นเส้นใหญ่เป็น
อันนี้สองศูนย์สี่ห้าตัด สองศูนย์หกสามเหรอ